สวัสดีนะ วันนี้เราจะมาประกาศผล ประกาศผลอะไรนะ ไปงานวันที่ 8 นะเดือนมีนา เราก็จะมาประกาศว่า มีงานด้วย ก็จะมีคนดังมาด้วยนะ มีเด็กจิ๋วชิวเอา1เฟิร์น108 102แล้วนะ พี่เมย์3พี่พิมพ์4 4แล้วนะ อีกคนนึงใครอ่ะ พี่อะไรอะนนนี่พี่นนนี่ก็ไป ใครที่ดูพี่คนดังๆอ่ะนั่นแหละต้องดูเราด้วยนะ แล้วเราก็มีของรางวัลแจก5อย่างด้วย ก็จะมีแพนเค้กของปูริมารุสตรอเบอรี่ปูริมารุปาวันมิลลี่มินิทองไอบูมนะ แล้วก็เป็นแมวน้ำแมวน้ำทองไอบูม ใครที่ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย